สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ เลิกถ่ายผีเสร็จ เราก็กลับบ้าน กลับมาทำอะไร นี่ต้มมาม่า นี่ใส่ผักใส่หมู นี่แหละครับ หัวหน้าเราไม่อยู่ เราก็จะลำบากนิดนึง เข้ามาแล้ว วันนี้ผมมาขายหมูอีกแล้วครับ ขายหมู ใครอยากกินหมูบ้าง ดันคอมเมนต์หน่อย ใครเข้ามาแล้วดันคอมเมนต์หน่อย ขอหนึ่งคอมเมนต์หน่อย ใคร เนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้วฝากดันคอมเมนต์ทักทายสวัสดีกันก่อนเลยนะครับ ผมจะได้เห็นว่าใครเข้ามาบ้าง สวัสดีครับ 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 เข้ามาแล้ว ดันคอมเมนต์หน่อยผมจะได้เห็นว่ามีใคร เห็นเราบ้าง ผมยังไม่เห็นใครดันคอมเมนต์เข้ามาเลย ผมก็ยังไม่เห็นใครเลยทีนี้ สวัสดีครับ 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 สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ไฮ สวัสดีครับ พี่ต้องเป็นต่างชาติแน่ๆ ผมรู้พี่ต้องเป็นต่างชาติแน่ๆ ใช่ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ตอนนี้ มีใครได้ยินเสียงผมบ้างครับ ฮัลโหลครับ มีใครได้ยินเสียงเราบ้าง ฮัลโหล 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 ไม่มีใครได้ยินเลย น้อยใจ ทักทายครับ สวัสดีครับพี่สุรินทร์ครับ สวัสดีครับ อ๋อ ฮัลโหล from USA เอ้า ผมก็นี่แต่ก่อนนี่นะ ผมนี่ก็อยู่อเมริกามาก่อนนะพี่สหรัฐอเมริกาใช่ไหม ผมเคยอยู่ที่นั่นมาก่อน ผมเรียกว่าเกิดที่นั่นได้เลย แต่พอดี ตอนขนส่งผม ตอนพ่อแม่ด่าดีและหมามีของผม พาผมนั่งขึ้นเครื่อง ผมน่าจะตกเครื่องบิน น่าจะตกเครื่องบินมาลงอยู่กรุงเทพ ผมก็เลยเป็นสภาพนี้เลย นี่แหละที่มาของผม
เอา dark เอา dark รวมเลยเอา dark รวมเลยกำลังไป นี่ไงแต่ว่าเงาอะ สไลด์
นี่คือมาม่าในวันนี้ นี่คือมาม่าในวันนี้ ทำให้เราอยู่รอด มาม่า อยู่รอดที่สุด 100% เดี๋ยวขออนุญาตปรุงแป๊บเดี๋ยวขอปรุงแป๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับ น้องมินครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม มันก็เป็นอาหารที่เราทำให้เราอยู่รอด จนถึงต้นเดือนครับ ชิมก่อนชิมก่อนเดี๋ยวชิมก่อน สุดยอด สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับบางคอมเมนต์บอกได้นะทำอะไรกันอยู่เหงาด้วย ทำอะไรกันอยู่ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย ทำอะไรกันครับ
หมูหมดแล้วเหรอ
นี่ไงอยู่เนี่ย ทักทายสอบถามคุยกันได้พี่ ผมเหงา เหงาเหลือเกิน นี่พี่ดูมาม่าผม นี่คือมาม่าของเรา อ่า
เอาก้อนเอาก้อนเอาก้อนไปก่อน เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาก้อนเลยเอาก้อนเลย เดี๋ยวช่วยมีหน้าโซนเอง ไหว สวย มาดิมาดิมาดิจบเลยมาดิ
จบเลยจบเลยจบเลย
โทษที
ร้อนมากอันนี้ร้อนมาก สวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวกันยังครับ ปาก สวัสดีครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อน เดี๋ยวกินมาม่าเสร็จก่อน เดี๋ยวเรามาไลฟ์สดใหม่ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ ลานะ เดี๋ยวมานะ เดี๋ยวมาใหม่นะ รอแป๊บนึงนะครับ